สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกับอาร์มอีกคลิปหนึ่งซึ่งเป็นคลิปที่น่าสดแล้วก็ถ่ายตอนที่กำลังจะนอนแล้วแหละ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเรียกว่าไงนะมาให้ดูเรียกว่าสภาพหน้าว่าตอนนี้ก็ได้บูหน้าแล้วก็ไปเจออีก item หนึ่งนะฮะซึ่งลองใช้แล้วแกมันเลิศมากมันดีมากคือก่อนหน้านี้ยังไม่เคยเจออะไรที่มันเป็นมาร์กหน้าที่กล้าการันตีว่าอ่ะใช้แล้วถ้าไม่เห็นผลฉันคืนเงินนะใช้แล้วไม่เห็นผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพอดูส่วนผสมโอเมเจ้าสั่งมาเลยค่ะแล้วก็เลยลองใช้ดูเพราะว่ากะว่าถ้ามันไม่ดีฉันก็จะคืนตังค์นะคะเพราะว่าพี่เป็นคนก็รู้อยู่ว่าเป็นคนก็ไม่ได้ขี้วีหรอกแต่ถ้ามันไม่ไม่ไม่สมชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะก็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 อาจจะแบบว่านะคะโวยวายได้ตัวนี้เธออันนี้นะคะเก็บกล่องไว้ให้ดูด้วยนะฮะชื่อว่ามาร์คโคโลเช่นะฮะมาร์คโคโลเช่หรือว่ามาร์คหน้าเงินนะฮะมาร์ค Silver Glow Silver Glow คือตอนแรกเลยเนี่ยที่ไปอ่านมาแล้วไปหาข้อมูลมาคือรู้ไหมว่ามันมีส่วนผสมของทองคำขาวกับทองคำอ๋อยี่สิบสี่กะรัตซึ่งมันยังไม่มีเจ้าไหนคือเห็นส่วนมากคือเห็นทองคำเฉยๆแต่ยังไม่เห็นทองคำขาวแล้วพี่เป็นคนชอบอะไรแบบทองคำขาวอย่างเงี้ยเป็นคนชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเฮ้ยสรรพคุณมันน่าจะเลิศแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมีอัญมณีอะไรเงี้ยก็ไม่เคยเห็นเห็นมาร์กหน้าอัญมณีนึกออกใช่ไหมก็เลยสั่งมาเลยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะอาจจะดูแพงแต่เขาเรียกว่ามันมันเห็นผลจริงๆเลยนะฮะก็เลยว่าเดี๋ยวจะทาให้ดูแล้วเดี๋ยวไปให้ดูตอนเช้าว่าหลังจากที่ทาไปแล้วเนี่ยหน้าตอนนี้กับตอนเช้าว่ามันต่างกันยังไงนึกออกใช่ไหมอ่ะอันนี้คือกระปุกมันนะฮะสิบห้ากรัม นี่แกเอามาเป็นกระปุกสีดำอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะฮะแกะฝาเอาค่ะมันจะมีที่กันด้วยนะคะ คือตัวครีมข้างในเนี่ยมาเดี๋ยวพี่จะสอนทาเพราะเดี๋ยวบางคนเนี่ยทาไม่เป็น เฮ้อเฮ้อเฮ้อวิธีการทานะคะเราจะแปะนะจิ้มไปนี้ลักษณะของครีมข้างในเห็นไหมเราจะแปะให้ทั่วใบหน้านะคะ อ่ะเสร็จปุ๊บนะฮะหลังจากที่เราพอกอย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วเราค่อยวนเบาๆให้ทั่วใบหน้า หลังจากที่เรานะฮะวนเนี่ยทั่วใบหน้าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้ดูเดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆนะอ่ะเห็นไหมมันจะเห็นว่ามันจะเคลือบไปบนผิวเลยแล้วมันจะแบบให้สะท้อนเหมือนเนี่ยอ่ะถ้าดูไกลๆจะเห็นเลยว่ามันมีการสะท้อนเหมือนเป็นสีเงินเงินไม่ใช่ตะกั่วนะฮะอันนี้คือมันเป็นทองคำนะ มันเป็นทองคำซึ่งเคยเธอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปนอนเลยทีเดียวนะฮะกระปุกนึงเนี่ยเห็นมันอย่างปริมาณเท่านี้เนี่ยเธอมันใช้ได้แบบกี่อันนี้วะคืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราใช้ สองถึงสาม ครั้งใช่ไหมก็ใช้ได้ได้เป็นเกือบเป็นเดือนเลยนะมันเดือนเดือนสองเดือนเลยอะแล้วแต่การปริมาณการใช้แต่พี่ก็จะพอให้มันหนานิดนึงอันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปนอนแล้วเดี๋ยวไปดูตอนเช้าดีกว่าว่าหลังจากที่เรามาร์กเนี่ยแล้วนอนเนี่ยเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยผิวมันจะเป็นยังไงนะคะ ไปนอนก่อนแหละ เสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นช่วงตอนเช้าตื่นมาแล้วใส่คอนแทคก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็น อันนี้ก็หลังจากที่ล้างหน้านี้เพิ่งล้างหน้าออกเห็นไหมเดี๋ยวซับให้ดู ก็คือว่าเรามาทิ้งไว้ใช่ไหมแล้วตอนเช้าเนี่ย เราก็ซับมันออกอพอซับมันปุ๊บเนี่ยอะสิ่งแรกเนี่ยคือหน้าหน้าหน้าที่เรามาร์กนะฮะ มาร์กแล้วคืออย่างแรกคือที่เห็นเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะกระจ่างใสขึ้นเลย มันจะกระจ่างใสกว่าตอนเมื่อคืนคือเมื่อคืนแบบมันมันไม่ได้ทาอะไรเลยนะ ก็ทาแต่มาร์กเนี่ยไป เนี่ยผิวมันดู bright bright ขึ้นแล้วก็ถ้าจับได้เนี่ยมันจะมีความนุ่มแล้วก็ก็คือพี่เป็นคนที่แต่งหน้าเยอะ จะมีปัญหาอย่างนึงคือเรื่องสิวสิวพวกสิวผดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมันมันดีขึ้นนะ มันไม่เกิดการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยขึ้นนะฮะ แล้วก็เนี่ย คือใช้ต่อกันนี้เนี่ยรอยรอยต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงเพราะพี่จะเป็นชอบคนชอบบีบสิวอะไรเงี้ยรอยมันจางมันทุกอย่างมันก็จะจางลงละ ซึ่งเฮ้ยนางนางเลิศเธอดูดิหน้าหน้าคือสว่างกว่าคอเห็นปะ เออเพราะว่าไม่ได้มาคอนึกออกใช่ไหมคะมาแต่หน้านะอันนี้เพราะหน้าสดอ่ะไม่ได้ทาอะไรเลยนะบางคนชอบแอปไงว่าทาแบบอุ้ยทานู่นทานี่อ่ะเดี๋ยวเช็ดให้ดู ไม่มีอะไรนะคะพี่ไม่ได้ทารองพื้นอันนี้คือหน้าจริงๆหลังจากล้างมา เออเพราะฉะนั้นแล้วนางเลิศนางเลิศนางเลิศอ่ะฉันฉันนางเลิศนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปลองลองเอามาเล่นดูแล้วกันเนาะกับเจ้าตัวมาร์คเอ่อเจ้ามาร์คเอ่อ <coughs> โคโลเช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ใช้แล้วเห็นผลจริงแล้วก็หน้ามันก็ดู bright ขึ้นแล้วมันก็เนี่ยอะอย่างที่เห็นนะคะก็จะได้แบบเออช่วย boost หน้าช่วยผิวหน้าแล้วก็อืมนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้ดูอีกทีหนึ่งยังไงก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลาเอ้ยทิ้งไอไอจีที่พี่สั่งนะฮะแล้วก็ลองไปดูข้อมูลในนั้นแล้วกันแล้วก็มี Facebook ด้วยนะฮะเจ้าตัวนี้ ไปลองไปลองลองเลิศเลิศมันมันให้ feel เหมือนมันเหมือนมันเหมือนแบรนด์หนึ่งที่ใช้อะค่ะแบรนด์หนึ่งที่เป็น counter brand แล้วมันแพงมากตัวนั้นน่าจะประมาณเกือบเกือบห้าหกพันน่ะน่าจะห้าหกพัน เลยอะค่ะให้ผลเหมือนกันนะลองดูพี่บอกเลยว่าเลิศเลิศจริงอะไรจริงนะคะยังไงก็ไปลองใช้ดูนะ ไปแล้วเห็นไหมน่าสดใสเช้านี้สดใส ไปแล้วนะคะยังไงก็มาพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย